สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่แปดริ้วนะ ก็จะเป็นวัดหลวงพ่อโสธรนั่นเอง ฉะเชิงเทราอีก ยี่สิบหก กิโลนะ ขับตรงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆชิดซ้ายไป <laughs> ก็วันนี้ได้ออกทริปต่างจังหวัดกันอีกแล้ว เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฉะเชิงเทราเลยก็แล้วกัน ไปค่ะ สถานีรถไฟฉะเชิงเทรา ขับรถมาประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ มาช้าๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อ จะถึงแล้ว นิดนึงจะถึงแล้ว เลี้ยวขวาข้างหน้าก็เป็นทางเข้าวัดละ จอแจนิดนึงเข้าวัด นี่ รถก็ติดนิดนึง ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เพราะว่ารถติด ถึงแล้วเนาะ จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนดีกว่า
อะไรรางวัลที่หนึ่ง
ตรงนี้เป็นมหาวิหารหลวงพ่อโสธร เท่าไหร่ สี่สิบ โอ้โห
เรา โตที่เรามาตั้งแต่เมื่อ สองร้อยห้าสิบสี่ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปีที่ สองร้อยห้าสิบสี่
เราไปดูพระอุโบสถหลังใหม่กันบ้างดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใหม่แล้วแหละ นานแล้ว อืม ไงแดดดีมาก เข้าไปข้างในกันดีกว่า สวยจัง ก็ไปไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดหน้าวัดหลวงพ่อโสธร นี่ ทางนู้นยาวๆไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ของฝาก ปลาสด ค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมา <laughs> แก้วเท่าไหร่อ่ะ
แก้วละสี่สิบบาท
เอาแก้วหนึ่งค่ะ
โชคดีได้ทานต้มปลา
ออกทีวีมาด้วยเหรอ
ตาโตนดนะ
เหรอ ไปออกมากี่ช่องแล้ว อืมเพียบเลย
รายการตะลุยตลาดเช้า
<laughs>
เสนาลี ออก
อ๋อ
ขอบคุณครับ มันจะมีกลิ่นไม่ไหม้นิดนึง
ของแท้ใช่ไหม
ถ้าหวานอย่างเดียวน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะคุณค่ะ ข้างในก็มี นี่ไข่ต้ม อืม ไม่มีของแห้งด้วย อืม
เชิญค่ะ ส้มตำยำทะเลหอยทอดผัดไทยข้าวผัดปูไหมอยากกินอะไรแนะนำ
<laughs>
สั่งค่ะพี่
ค่ะ
หอยทอดมีข้าวมีนะคะ
ผัดไทยหอยทอดเยอะมาก
นั่งกันไหมคะชิมก่อนได้นะคะ อะไรดีพี่ดูก่อนได้จ้ะ
ขนุนมีทุเรียนมีของฝาก
ชิมได้ค่ะ
พี่จ๋าแวะด้วยจ้าปูดองหอยดองไหมจ้า พี่รับหน่อยค่ะก็ได้ค่ะ ได้เจ็ดมัดร้อยเลยค่ะ
ขายเก่งมากเลยอ่ะ เออ สุดยอด เดี๋ยวเราไปต่ออีกวัดนึงดีกว่าไปวัดสมานรัตนารามกัน วัดสมานรัตนาราม มาอัปเดตล่าสุดกันเลยดีกว่าว่าวัดสมานรัตนารามตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง วัดสมาน จอดรถเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก่อนเลยพระพิฆเนศเบบี้ไอ้ไข่ตะเคียนพันปี สายไหนมูอะไรก็มาที่นี่มีครบหมดเลยทุกสิ่งอย่าง พิฆเนศเบบี นี่ ของฝากของขายเยอะ
นี่ไงลุงหาร้านยี่สิบบาทไง
หน่อไม้ ถุงละยี่สิบถุงเบลเลอร์เลย ศาลาบูชาพระราหู นี่ แก้ปีชง ทำบุญขจัดความขัดข้องได้เงินทองคล่องตัว หัวเบลเลอร์เลย ไอ้ ใส่แล้วรวย อ้วนปักเลย นี่เขาล้วงไหกันนี่มีของรางวัลเต็มเลย อืม พญานาค สวยมากเลย สวยมากเลย ใหญ่มาก นาคาธิบดีศรีสุทโธ อ๋อ ทางนี้ต่อ นี่ ใหญ่มาก ยาวมากเลย นี่ ยาวไปนู่นเลย สลิด ของฟงของฝากเยอะแยะมากมาย
เอาน้ำพริกแมงดามานะ เอาธรรมดานะ
นี่เนาะ ท้าวเวสสุวรรณ ดูบรรยากาศวัดสมานไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกัน ไปดูกันว่าจะไปที่ไหนเนาะ เฮ้ยคนเยอะ จุดถ่ายรูป เข้าไปอัปเดตบรรยากาศตลาดบ้านใหม่กันดีกว่า ไปค่ะ สำหรับสถานที่ต่างๆที่เราไปในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะแยกเป็นแต่ละคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนก็ดูกันเต็มๆในแต่ละที่ไปเลย สวยจัง
ต่อให้เป็นต่อให้เรามีภาคกอก็จริงนะจ๊ะแต่ถ้าไม่มีไม่มีรูป
บ้านป้าหนู บรรยากาศดีมากเลย บิน
เอาไปดู
แค่สิบกว่าวันเอง
ไข่ปลาสิบบาท
ไม่เห็นป้ายเขาเหรอ
ไม่ มันดูก็รู้แล้วไงนั่นเพราะมันมีนะ
ล่องเรือยี่สิบบาท
ข้างในนั่งได้นะครับห้องแอร์เย็นๆนะครับทานข้าวทานบิงซูได้นะครับถ่ายรูปสวยๆริมแม่น้ำนะครับไปเช็คอินตลาดบ้านใหม่นะครับ
เข้าข้างในดิเดี๋ยวไปกินร้านท้ายซอย รถ เออ หอยทอดน่ากิน ส้มตำ
นะคะอยากให้ชิมฟรีค่ะลองดูนิดนึงว่าอบต่างกับทอดยังไงค่ะ
เราเคยซื้อแล้วขนมปั้นคลิป เป็นเหมือนมาก เรดแคท นี่นั่งคราวที่แล้ว คาเฟ่ริมน้ำ จาก มาเท่าไหร่
มาละสามสิบค่ะ
เอา สี่มัด
ซื้อของยายรับรองไม่ผิดหวังถ้าไปซื้อโสธรต้องซื้อไปจาก
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
เขาซื้อไปจากกลับบ้านเลยของยายอันเท่าเขาสามอัน
เรียบร้อยราคาร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุณค่ะ ตะเพียน
ที่ไม่หวานมากไม่เหม็นคาว
เอาเม็ดขนุนสองทองหยอดหนึ่งค่ะ
ไม่มีสีไม่มีสาร ทุกอย่างจะอร่อยเป็นคนละแบบ
เป็นขนุนถั่วหรืออะไร
สามกล่องร้อยเดียวครับแวะชิมก่อนได้เลยครับ
เผือก เผือกหนึ่งถั่วหนึ่ง
หลกหนึ่งถั่วหนึ่ง
แล้วก็ ทองหยอด
หยอดหยอดนี่จะหอม
ขนมไทยนงรักแปดริ้วฉะเชิงเทราเป็นขนมไทยสูตรโบราณที่ไม่หวานมากไม่เหม็นคาว
อร่อยเหมือนเดิมเปล่า
ไม่มีสีไม่มีสาร
เหมือนเดิม
ทุกอย่างจะอร่อยเป็นคนละแบบ
วันนี้ออกงานบานเลยอ่ะ
สามกล่องร้อยเดียวครับแวะชิมก่อนได้เลย
เมืองทองด้วยนะ
ค่
ครับ
เมืองทองศูนย์บัญชาการแจ้งวัฒนะ
ะ
ขนมไทยนงรักแปดริ้วฉะเชิงเทรา
สีสันตะวันออกนี่ดอง
หนึ่งร้อยเนาะ
เป็นขนมไทยสูตรโบราณที่ไม่หวานมากไม่เหม็นคาว
ร้อยเดียวจ้ะ วันนี้ออกงานเพียบเลยห้าแห่ง
ไม่มีสีไม่มีสาร
อ๋อ
ทุกอย่างจะอร่อยเป็นคนละแบบ
สี่แยกคนบึงอีก
สามกล่องร้อยเดียวครับแวะชิมก่อนได้เลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาผัดไทยกุ้งใหญ่จานหนึ่ง
กุ้งใหญ่นะไม่น้ำนะ
ค่ะ ค่ะมีน้ำอะไรบ้าง
น้ำเหรอมี น้ำมะนาวน้ำมะพร้าวกาแฟชาดำชานม
อ่ะ น้ำมะนาวปั่นที่หนึ่งค่ะ
น้ำมะนาวค่ะ
โอ้ย น้ำมะนาวปั่น โอ้ยนี่ไงกุ้งใหญ่ นี่ โอ้ กุ้งตัวเบลเลอร์ อืม อืม ต่อผัดไทยร้อยห้าสิบมีกุ้งสองตัวน้ำสี่สิบ ทั้งหมดเป็นร้อยเก้าสิบบาท กุ้งตัวใหญ่มากอยู่ใต้ไข่สองตัว กุ้งหวาน สองกล่อง สองค่ะสแกนได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ กุ้งอีกอย่าง พอถือไม่ไหวแล้ว ลำละขอลำกันละ แต่ต่อไม่ฟ้าครึ้มแล้วอ่ะ เราต้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับกรุงเทพนี่ไงเรือยี่สิบบาทคุณลุงพายเรือ คุณลุงอายุเยอะมากแล้วเนาะ ไปไปไปฝนจะตก ประมาณนี้นะสำหรับ วันเดย์ทริป ฉะเชิงเทราก็เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ จะไม่ซื้ออะไรแล้วเนอะเพราะว่าเต็มไม้เต็มมือแล้วแล้วก็ฝนจะตกแล้วด้วย รีบไปดีกว่า